เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดเหตุโศกนาฏกรรมทางการบินขึ้นในจังหวัดฉะเชิงเทราประเทศไทย เมื่อเครื่องบินแบบ Cessna สองศูนย์แปด บี Grand Caravan ซึ่งดำเนินการโดยบริษัทไทย Flying Service ประสบอุบัติเหตุตกไม่นานหลังจากบินขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมิในกรุงเทพมหานครเครื่องบินลำนี้มุ่งหน้าไปยังจังหวัดตราดโดยมีจุดหมายปลายทางคือสนามบินส่วนตัวของรีสอร์ทโซเนวาคีรีสนิวคีรีบนเกาะไม้ซี เที่ยวบินหมายเลข ที เอฟ ที่ สองศูนย์เก้า ขาดการติดต่อกับหอบังคับการบิน ประมาณ สิบเอ็ด นาที หลังจากออกเดินทางก่อน จะตกลงในป่าชายเลนเขตบางปะกงห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ผู้โดยสารทั้งหมด เก้า คนบนเครื่องบินลำนี้เสียชีวิตทั้งหมด ประกอบด้วยชาวจีน ห้า คน ซึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุ สิบสอง และ สิบสาม ปีจำนวน สอง คน และชาวไทย สี่ คนได้แก่นักบิน สอง คน และพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอีก สอง คนพยานในพื้นที่ระบุว่าได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น ก่อนจะเห็นเครื่องบินตกลงอย่างรวดเร็วในบริเวณป่าทีมกู้ภัย ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากทั้งพื้นโคลน และระดับน้ำที่สูงขึ้น ระหว่างปฏิบัติการกู้ร่าง ผู้เสียชีวิต และซากเครื่องบินซากเครื่องบินถูกฝังลึกลงไปในพื้นดิน ทำให้การกู้คืนเป็นไปด้วยความยากลำบาก สาเหตุของอุบัติเหตุยังอยู่ระหว่างการสืบสวน รายงานเบื้องต้นระบุว่าเครื่องยนต์ของเครื่องบินดูเหมือน จะยังทำงานอยู่ในขณะที่เกิดการชน ซึ่งงอดบ่งชี้ว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ขัดข้องอย่างไรก็ตามการที่ไม่พบกล่องดำของเครื่องบิน ซึ่งคาดว่าจมอยู่ใต้ซากทำให้การสอบสวนเป็นไปอย่างล่าช้าผู้เชี่ยวชาญด้านการบินและทีมพิสูจน์หลักฐานกำลังทำงานอย่างเต็มที่เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่และหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุอันน่าสลดครั้งนี้